ว่าไงจารย์ชาย
ครับ
เสร็จหรือยังงาน
งานเอา
เนี่ย
อ๋อ
ให้คุมช่างเป็นยังไงบ้าง
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ฮะ
เรือเดินระบบสายไฟครับแอร์อะไรนี่เย็นเจี๊ยบหมดเรียบร้อย
ไหนมีอะไรบ้างบอกหน่อยสิ
ก็ไฟครับนี่ไฟครับไฟ
ไฟ อ๋อนี่เนาะ
ไอไม่เดี๋ยวผมจะชี้แจงไอตัวนี้หลอดขาดนะ
ครับ นี่หลอดขาด
สองดวงนี้ต้องเปลี่ยน
เฮ้ยมาใกล้ๆดิ มาใกล้ๆหน่อย
อันมันต้องเปลี่ยนหลอดนะนี่สองดวง
เปลี่ยนหลอด
ครับเปลี่ยนไส้ในมานะ
อ๋อเปลี่ยนไส้ใน
ครับ แล้วก็ไฟนี้สองดวงนะครับ
ไปไหน
นี่ อันนี้ก็ไม่
อันนี้
อันนี้ไม่รู้ว่าคู่เท่าไหร่นะแต่ก็เสียให้ใส่ผมก็ใส่
อ๋อ
ใช่
ดูแลเรียบร้อย
ใช่เอเย็น
เย็นแล้ว
ครับนี่ก็ให้ช่างเขาประกอบข้างในให้ เย็นเจี๊ยบ
เย็นแล้วใช่ไหม
ดูแล ครับเปลี่ยนแล้ว ดูแลความเรียบร้อยให้ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราก็หาไอ้อะไรนี่มาตัดใส่ตรงนี้ให้มันดูดีหน่อย
ครับ
แต่รู้สึกว่าไอ้เกความร้อนมันจะเสียนะ
อ๋อ
เกความร้อนอ่ะ
ตีความร้อนไม่ขึ้นเหรอ
มันไม่ขึ้นครับ
แต่ดูมันก็ยังใหม่ๆอยู่นะ
ก็บางทีเขาอาจจะหักสายหรือเปล่าช่างก็บอกว่าก็อาจจะหักสายอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
มันก็ขาดไง
ช่างไม่ได้ติดเกจความร้อนมาด้วยป่ะ
ง่ายครับ
เกความร้อนนี่ซื้อแถวบ้านเราก็ราคาเท่าไหร่ช่าง
วันนั้นที่วุฒิไปซื้อเท่าไหร่จำไม่ได้
700 700
ใส่เองได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ต้องเห็นว่าต้อง ลนไฟก่อนป่ะ
ใช่เอาเช็ค
ฮะ
อ๋อเอามาเช็คดูว่าร้อนไม่ร้อนใช่ไหม
รถไฟ ใช่
อ๋อ
เอาไปเช็ค
ไปเช็ครน
ลน
จุดที่หัวมันอะ
อ๋อจุดที่หัว
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็มาดูว่าที่นี่มันขึ้นไหม
อ๋อ อันนี้เราแล้วไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
เหลือถอดมาจุดยังไม่ได้ถอดมาลองดู
แต่ว่าขาด
อ๋อ
เพราะเครื่องมันร้อนอยู่
ไหนช่างเปิดไฟให้ดูหน่อยสิ เปิดไฟให้ดูหน่อย
เปิดไฟเปิดไฟ
โอ้ ติดหมด
เอาแบบ
นี่ ก็ติดไหนเห็นว่ามีไฟสเต็ปอะไรไหนโชว์หน่อยดิ
เอา ใช่เอาแบบกระพริบเอาแบบกระพริบโอ้อันนี้สีเหลือง
ว้า ว้าสีเหลือง
ปั๊บนี
โอ้
่
ว้าว
ถูกใจไหมถูกใจไหม
โอ้
เออ
แจ๋วเลย
เดี๋ยวเช็คความเรียบร้อยให้
สวย
สวยงาม
จันเจ้าครับติดตั้งระบบไฟให้แบบ
นี่ กระพริบ
คือแบบว่าเรียบร้อยเลยอ่ะ สายไฟก็จะมีกระดูกงูให้หมดทุกตัวเลยนะครับ
เก็บ
แบบว่าเก็บได้ดีมาก
ให้อย่างดี
โอ้นี่มาดู ทางนี้มา พาตากล้องมาดูครับไฟในนี้ก็ติดแล้วนะครับ นี่ มาดูการเก็บสายไฟตรงนี้มีให้
ที่ตาม
ตรงนี้มีให้หนึ่งดวงอันนี้
ชั่วโมงก็
เผื่อลูกค้า
มันจะ
อยากซื้อไฟมาใส่ก็ใส่เลยแต่ผมไม่ใส่หรอกผมไม่ชอบ ตัวนี้ติดแล้วนี่ดูการเก็บสายไฟนี่
เป็น
เห็นไหม
ดีนาโม
นี่ครับมีกระดูกงูหมดนะ เก็บสายไฟให้เรียบร้อย เดี๋ยวมาขึ้นมาดู แผงแอร์หน่อย ตรงนี้ ดู
แต่ถามว่าจะได้เงินเขามาง่ายไหม
เก็บสายไฟให้แบบ
แต่เราก็ต้องพูด
เรียบร้อยมากครับตัวนี้ใส่เหล็กฉากนะครับเหล็กฉากจับแข็งแรงเลยครับเนี่ย แล้วก็ไฟ LED 2 ดวง ตัวนี้ก็นี่นะครับ กระดูกงูครับ ร้อยสายไฟให้เรียบร้อยนี่เก็บอันนี้เอาเข้ากับ ตัวกิฟเรียบร้อยเลยเห็นไหม มาดู A ครับ ระบบ A
จำเป็น
นี่เปลี่ยนแผงคอยร้อนให้ครับ ตัวนี้
ไป
เพราะว่า อันเก่าเราถอดวางนู้นปุ๊บมันแตก ดูการเก็บงานครับ เก็บเนี่ยมาดูใกล้ๆนี่ เก็บงานมีรัด cable tie รัดดีมากเลย ดูสายไฟเดินนี่เรียบร้อยครับ ดูการเก็บนี่ อู้นี่ จับทุกจุดเลยแล้วก็มีกระดูกงูให้ โอ้โห สุดจัดเลยครับ มันต้องอย่างนี้ดิทำงานอ่ะ
นู้นแต่จะโบผ่านปุ๊บ
เรียบร้อยมากเลยครับ
ส่งเรื่องเลย
จันเจ้าเอ
ปล่อยคุณส่งเรื่องเลย
จบ รับจบ
ส่งเรื่องตัวนี้
พร้อมทำงานกลางคืนได้เลย
แล้วก็ทีนี้ก็ รายลงปั๊บ
ตอนนี้จันเจ้ากำลัง ใส่
แล้วเนี่ย
ชุด
เมื่อใดจะคืนไป
มันจะมีชุดข้างหลังในเก่งนะครับ
ผ่านปุ๊บเราก็เปิดรายได้เปิดรายได้เปิดรายได้
ก็คือพวก รางเก็บเครื่องมือ อันนี้เดิมๆเลยติดรถมานะครับ ก็กำลังใส่น็อตให้
ก็ต้องเอ่ย
ระบบ A ก็เย็นเจี๊ยบเลยตัดดีด้วยนะครับ
ต้องเอ่ยคนต่อ มาเรือมันก็มากันเคยเกิดมันก็เคยอยู่ โม
โอ้
สองค่ะ
ดูไฟ
สอง
กระพริบปั๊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 บเลย ใครสนใจอยากใช้บริการจันเจ้า เดี๋ยวถามเบอร์โทรก่อน
ถามเบอร์โทร
เบอร์อะไรครับ
063 ครับ
063
838
838
9716
9716
หรือเฟซจันเจ้าเอก็ได้ครับ
จันเจ้าเอ
จันเจ้าเอ
ก็คือไม่ได้ทำแต่เอนะ เดินระบบไฟด้วยใช่ไหม
ครับ
เดินระบบไฟด้วยเผื่อใครอยาก
ไดสตุง
ติดตั้งระบบไฟแมคโคร ไฟรถ6ล้อ ติดไหม
ติดครับ
ติดครับ ไฟพวก6ล้ออะไรก็ติด
แล้วก็พวกราวไฟ10 ล้ออยู่ที่ร้านมีทุกทรงครับ
อ๋อ ราวไฟ10ล้อ
ใช่ครับ
อยู่ที่ร้านมีด้วย
มีครับ
โอ้
ขากระจกมีครบครับ
ขากระจกมีครบ
ครับ
โอ้ แจ๋วเลย ไปไกลไหม ไปได้ไกลไหม
จากไหนครับ
ก็ไปทำถึงไหนอะ
ก็จันทบุรีก็ไปครับ
จันทบุรีก็ไปมาแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าต้องหลายคันใช่ไหม
คันเดียวผมก็ไปครับ ให้แต่ลูกค้าสู้ค่าน้ำมันมา
อู้ คันเดียวก็ไปแต่ต้องเติมน้ำมันให้
ใช่ครับ ใช่ครับ น้ำมันไปกลับ
น้ำมันไปกลับ
ใช่ครับ
เอนี่ทำนี่มีรับประกันแบบไหนไหม
ก็มีอย่างของพี่นี่ก็มีเปลี่ยนคอยเย็นเนี่ย
ครับ
เอ้ยเปลี่ยนคอยร้อน
เป็นคอยร้อน
คอยร้อนอ่ะผมประกันให้1 ปี
ครับ
ครับก็แค่นั้นแหละ
แค่นั้นเนาะ
ใช่มันก็แล้วแต่อะไรอะถ้าอะไร เราเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆแล้วก็ประกันแค่3 เดือน
อ๋อ
ครับ อย่างพวกคอมพวกคอยเย็น
ครับ
ก็ประกันปีหนึ่ง
คอมคอยเย็นประกันปีหนึ่งเลย
ใช่ครับ
สมมติว่าคันนี้เปลี่ยนคอมเปลี่ยนคอย
ครับ
ก็รับประกันหมดเลย
ใช่ครับ
ปีหนึ่ง
ใช่ครับ
ทำไปไม่เย็นก็
มาดูแลให้ฟรีครับ
วิ่งมาดูให้เลย
ใช่ครับ
โอ้นี่ต้องอย่างนี้ครับแจ๋วเลยแบบนี้
แล้วพวกอะไรพวกอะไรนี้ ทางร้านเขาก็ประกันให้เราอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปกลัวพวกเซลล์พวกอะไรเนี้ยเราส่งไปให้เซลล์มันเลย
อ๋อ อ๋อ
ครับ
โอ้
ครับ
เหมือนรถกู้ภัยเลยเว้ย
<laughs> เหมือนรถกู้ภัยเลยเนาะ
เหมือนรถกู้ภัยเลยอ่ะ
เอ๊ะติดข้างหลังด้วยไหม
โอ้
ติดข้างหลังซ้ายขวาน่ะ
เนาะ
เนาะ
เวลาทำงานใช่ไหม
ดีไหม เออ
อย่างนั้นต้องแยกสวิตช์อย่างนั้นน่ะ
ติดข้างหลังซ้ายขวาข้างบนเนี่ย แต่เวลาย้ายมันจะอยู่เหลือไหมล่ะ
นั่นแหละผมก็ว่างั้นแหละ
เนี่ย ติดตรงเนี้ย
เออ ไม่เหลือดอก
เนาะ
โดนกิ่งไม้ก่อนน่ะ
ติดข้างบนนี้ผมว่าดีเลยนะ
อืม แล้วเวลาทำงานนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ <laughs> เท่เลยอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่ ไม่พี่ได้อยู่
อ๋อพอดีผมลืมเลยมัวแต่ขึ้นทำไมโครอยู่
เราซื้อแป๊บ ติดข้างในหน่อยแป๊บ จับนี่แล้วก็เฉียงไว้ข้างบนนั้นเวลาย้ายให้มันรูดให้มันรูดแป๊บใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ครับครับ
คือดิ
เหมือนกับคันไหนที่เราทำกันนะ
เหมือน104
เออเฮ้ย
อันนี้ผมก็จะทำนี่
104อะไร045นี่เลย
ใช่ไหม
เออ
อันนี้ผมก็จะทำผมจะซื้อแป๊บมาดัดไปข้างบน
เออ
บนมาปุ๊บให้มันพ้นไฟตัวนี้ ให้มันพ้นนิดหน่อยแล้วก็ดัดลง
อืม งอลงนิดหน่อย
งอลงนิดหน่อย
อืม
ให้มันรูดมาจะได้ไม่โดนไฟหัก
ใช่จะได้ไม่โดนไฟ
ครับจะทำอยู่
อืม
นั่นแหละ
เออเห็นไอ้ซิตี้นั้นสีดำทำอะไรบ้าง
โอเคครับ ก็เรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้ก็เหลือ
อืม
คอมพาร์ท
ทำพวกสลักปุ้งกีกับปุ้งกีนะครับเสร็จเรียบร้อยใครที่
เออให้พี่นะ
หารถแมคโครไว้ใช้งานใครที่ติดตามคันนี้อยู่ก็โทรมาได้ครับเบอร์โทร
โทรบอกเจ้าของรถไปว่ามีอะไรบ้าง
0883673447 ครับ
พี่ยังไม่รู้เลยว่ารถเป็นอะไร
มาดูมาลองได้คันนี้เปิดไว้ที่ไม่เกิน
อืม
500,000 นะครับไม่เกิน 500,000 สนใจก็มาดูได้นะครับช่วงล่างเต็ม ช่วงล่างบอกเลยว่าใช้ยาวๆไปเลยครับ เจอกันใหม่แล้วกันครับสวัสดีครับ